เจ้เอื้อยมาเจอสถานอย่างนี้สถานเชียงคาน หันหน้ามาหน่อยจ้า ไปต่อเลยจ้า
ต้องปิดไว้บ่ค่ะ
ปิดขึ้นเพิ่นเนี่ย
ปิดขึ้นบ่ ทำไมอ้วนจัง
ทำหน้าที่เพราะฉันถือกล้องฉันด้วย
เชียงคานมันบาน
ตาต้า
กระเป๋ามา
อ่ะหันหน้ามาหน่อยนึง เออโอเค
เบยของกิน
ใจเย็นๆ
เยอะ
ก็เนี่ยผีตะโขนมีเสื้อคลุมด้วย
เออ
ตัวเท่าไหร่น้องมีเสื้อคลุมนั่นเนี่ย ก็มีฮูดด้วย
เขาได้กันนะ
150
ไม่แพง
ซื้อใหม่นะน้อย
ไปดูขวดก่อน
มันไม่มีตัวใหญ่ให้
ไปเราทำเวลาไปตรงโน้นก่อน
ก็ซื้อตัวใหญ่ให้น้องของน้องมันใส่ไม่ได้หรอกมันเล็ก
แล้วค่อยไปเดิน
ตาต้า รถติดจน
ถ่ายอยู่แล้วใช่ไหม ถ่ายอยู่แล้วถ่ายยังไงไม่เปิดกล้องเปิดแล้วเหรอโอ้ นี่เบียร์ถังจะแรกที่ชอบมาเมา
ถ่ายให้หน่อยบัส
ถ่ายออกมา เอาแต่ใส่ให้หน่อย เอาใส่เห็นจ้า เดี๋ยวค่ะเขาถ่ายรูป ยืมขวดโซ่เนี่ยนะ รับเลยก่อน โอ้ ได้ไปหาบาท เร็ว โอ้ยร้อนจนแก้มแดงเลย
เอา
เดี๋ยวค่ะเขาถ่ายรูป ยืมขวดโซ่เนี่ยนะ รับเลยก่อน โอ้ ได้ไปหาบาท เร็ว โอ้ยร้อนจนแก้มแดงเลย เอา ไอ้เบียร์ถังปะ
เต็มหมด
บาย
ขอบคุณครับ
โกตะเกอเบตะโก
ชื่นใจมาก
งานวันนี้
มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง
ถ้าไปดูตัวเองในคลิป
มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง ก็ไปดูตัวเองใน YouTube แล้วกัน
ใส่อื่น มันบนนิ่ง เอา
เอาป่ะ
นี่แหละโรตีผีตะ
เดี๋ยวค่อยกิน
เนี่ยเอาไหมบ้าชิมไหม
โขนคนมา
เดี๋ยวค่อยกินเดินไปสู่นู่นกัน
ขากลับน้องค่อยออกไปโรงเรียนเนาะ
เดี๋ยวค่อยแวะครับ
อะไร ด้วยเห็นพานั่นว่าพาเบียงไร พาสบายนะ
ระวังรถ ว้าว
เห็นว่าพาสบายแต่ก็คือ ผ้าสบายน่ะแม่เจ๊ ไม่มีพาสบายเบี้ยง
ยามค่ำ สวยเด้ เดินง่ายไม่มีคนด้วย
ผ้าสบายเบี่ยง นั่นเห็นไหมอยู่ประตู
อยู่บ้านนี้ นี่มันตัว โอ้ยแขนขามันออกว่าได้ น่าดู อันสิ้นถุงเท่าไหร่เนี่ย แล้วแต่มือ
วอล์กเชียงคาน
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวงานวัดต่อ เดินไม่ไหวแล้วร้อน
อุ้ย ชั่วโมงกว่า
บายบาย ลั่นเลยตามเลยว่าซ่านอยู่เชียงคาน เลยตามเลย
เสียเงินไปเลยตามเลย
เลยตามเลย
ถ้าว่าแม่ใส่ได้แหละสีนี้โอเคนะ อะไร
อยู่ไม่ไหม
เออสีม่วงสี
เอ้าอุ้ยคนว่าสิจับอันนี้มันออกมาทั้งยวงเลย
เหลืองแม่ต้าสดใส
ร้อยหนึ่งใส่อีกอันหนึ่ง
ได้ร้อยเศร้าจ้ะ
ได้ไหนยืนดื่มดูนะ
ตัวละร้อยได้ไหมอันร้อยหนึ่งมันจะเป็นเย็บวงเหมือนจะผ้านี่นุ่มเลยค่ะเพราะเป็นผ้ามีหลายแบบมีแบบนุ่มบ่นุ่ม
อ่ะ เข้าไปยืนตรงนั้นด้วย
ค่ะบ่นี่ร้อยหนึ่ง
เออผ้าถุงอาบน้ำเออสวยเฮ็ดกระโปรงได้เลยตัวตะ
ใส่ลงข้างล่างก็ได้แล้วก็ใส่เสื้อยืด
โอเค
เสื้อยืด เสื้อยืด
โอเค
ใส่เสื้อยืด ได้
จ่ายตังค์
ใจมันใจเองของมันน่ะ
เอา
น่าเอาแล้วแต่ตาจะเอากันเรื่องของตา
เอาตังค์เลยนี่
โรตีผีตาโขน เอียงคือเป็นแต่คนอ้วนๆมาพวกฮะ
กินหลายเด้
เชียงคานริเวอร์วอล์ก กินแล้วจนพุ่งสวดมาแล้วนี่ มีชิมเกรดเอบอ
มีค่ะตัวนี้ค่ะเอ
อันไหนนะมันน้ำตาลมันตกผลึกแล้วเหรอ พอใจบ่ว่ามีคนมวนดีบ่
แล้วไปงานวัดเลยจ้ะ งานวัดคือบริเวณตึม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 
จะไปมันจะไปเบียร์เบียร์ เบียร์ โอ้ยมือดีจ้อยกว่าถังด้วยแม่ ตุ้ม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 มือดีจ้อยกว่าถัง จอยกว่าจริงๆ
ถามมาเลย ถามมันอ้วนกว่าเฮาอยู่
เนื้อแตกปลาปลาเลย อันจ้อยกว่าถังให้ไปยืนเสื้อเมื่อกี้นะ
อันนี้แหละ
มันเหงาหลายมาก
เอาโค้กปั่นแก้วหนึ่ง
รับอะไรไหมคะ
โคกปั่นจ้า
ต่อเงินค่ะเงินต่อเงิน
โอ้ยอิ่มเบียร์ร้านนี้
อ่ะครับปอกปอก คุณ ถุงเหรอคะ
บัส กดภาพนิ่งให้แม่หน่อย
อ่ะค่ะ อันเนี้ย30ค่ะขอชิมก่อนนะ
One two three โอเค ไม่เห็นตาตา
เป็นเด็กดีค่ะ
มึงไปยืนอยู่ท้ายมันจะได้อะไรวะ
เอา เอาโค้กอ่ะ
มานี้เขาเป็นแม่ค้า
จ่ายตังค์หน่อย
มาเร็ว
เอาเขาลบให้คุณนะ
ถ่ายให้หน่อย
เอาพี่ต้าถ่ายให้หน่อย
กดภาพนิ่งด้วยนะตรงกลมๆน่ะ
ภาพนิ่งคือตรงไหนวะทำยังไงบาส
กลม
เอามาเดี๋ยวพี่จ่ายเอง เอากูเครียด สองคน
เข้ามานี่มีแผนขโมยเงินว่ะ ขอบคุณจ้า
พี่ต้าหันมา
มีเบียร์แล้วเรายังมีโค้กนะคะ
โอเค
แล้วโค้กผู้ใด